วันนี้ช่วงเช้าคณะกรรมการกองทุนกำลังใจในพระดำริ พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา นำโดยพลอากาศเอกสมคิดสุดสุขบาง กรมวังผู้ใหญ่ประจำพระองค์ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชร มหาวัชรราชธิดา ในฐานะรองประธานคณะกรรมการกองทุนกำลังใจในพระดำริ เดินทางไปตรวจเยี่ยมโครงการกำลังใจในพระดำริ ณ เรือนจำกลางนครศรีธรรมราช ตำบลนาพรุ อำเภอพระพรหม จังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งโครงการมีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือผู้ต้องขัง ผู้ถูกคุมประพฤติ และกลุ่มเด็กและเยาวชนที่กระทำผิด เพื่อสร้างกำลังใจและโอกาส ให้แก่ผู้ที่ก้าวพลาดในชีวิต เพื่อให้สามารถกลับไปเป็นส่วนหนึ่งของสังคมได้ เรือนจำกลางนครศรีธรรมราช ได้รับพระกรุณาธิคุณ จากสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชร มหาวัชรราชธิดา เสด็จไปทรงเยี่ยม และทรงติดตามกิจกรรม โครงการกำลังใจในพระดำริ จำนวนสองครั้ง คือเมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และเมื่อวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสองเรือนจำนี้ควบคุมผู้ต้องขังกำหนดโทษไม่เกิน สิบห้า ปี จนถึงประหารชีวิต ปัจจุบันมีผู้ต้องขังชายและหญิงรวม สี่พันหกสิบเก้า ราย มีการดำเนินกิจกรรมต่างๆในการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้ต้องขัง เพื่อเตรียมความพร้อมในการกลับคืนสู่สังคมอย่างมีคุณภาพ ทางด้านร่างกายและจิตใจ รวมทั้งการอบรมให้ความรู้และการฝึกวิชาชีพ โดยได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานภาครัฐ อาจารย์จิตอาสา และผู้ประกอบการต่างๆ อาทิ การอบรมกฎหมายเบื้องต้นที่ประชาชนควรรู้ ถ้ามีการอบรมภาษาจีนและภาษาอังกฤษแบบออนไลน์ การทำเบเกอรี่ ขนมไทย ตัดเย็บเสื้อผ้า ถักโครเชต์ การนวดแผนไทย เสริมสวย นวดสปาหน้า ศาสตร์พยากรณ์ไพ่ยิปซี และการชงกาแฟ เพื่อจำหน่ายสร้างรายได้ และเพื่อให้ผู้ต้องขังสามารถนำไปเป็นอาชีพภายหลังพ้นโทษ จากการส่งเสริมและพัฒนาผลิตภัณฑ์ฝีมือผู้ต้องขังให้มีคุณภาพได้มาตรฐาน ส่งผลให้ปัจจุบันผลิตภัณฑ์ของเรือนจำกลางนครศรีธรรมราช ได้ผ่านการรับรองการลงทะเบียนผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปจำนวน เจ็ด รายการ ได้แก่กระเป๋าย่านลิเภา กำไลย่านลิเภา ผ้ามัดย้อม เสื้อมัดย้อม ผ้าพันคอมัดย้อม ฝาชีพลาสติก และตะกร้าพลาสติก ทั้งนี้เมื่อผู้ต้องขังพ้นโทษ มีการจัดหางานโดยได้รับความร่วมมือจากผู้ประกอบการในจังหวัด อาทิ ธุรกิจก่อสร้าง การบรรจุผลไม้ โรงพิมพ์ และธุรกิจสปา ในช่วงบ่ายทางคณะเดินทางไปยังมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช จังหวัดนครศรีธรรมราช ในการนี้ได้รับฟังการดำเนินงานด้านการศึกษา เพื่อพัฒนาทักษะอาชีพ และทักษะชีวิตแก่ผู้ต้องขัง ในหลักสูตรระยะสั้น เป็นการให้ความช่วยเหลือ และให้กำลังใจแก่ผู้ต้องขังที่ใกล้พ้นโทษ เป็นความร่วมมือระหว่างกองทุนกำลังใจในพระดำริมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช และเรือนจำกลางนครศรีธรรมราช ภายใต้โครงการกำลังใจในพระดำริ อาทิ ช่างไฟฟ้า ช่างแอร์ ช่างประปา และหลักสูตรศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่น เป็นการสนองพระดำริ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชร มหาวัชรราชธิดา ที่มีพระประสงค์ให้ผู้ต้องขังที่ใกล้พ้นโทษได้ฝึกทักษะอาชีพ เพื่อนำไปประกอบอาชีพและดำรงชีวิตในสังคมได้ตามปกติ อันเป็นการคืนคนดีสู่สังคม จากนั้นคณะเดินทางไปยังร้านวริศรา นวดเพื่อสุขภาพ อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช เพื่อเยี่ยมและกำลังใจคนต้นแบบในโครงการกำลังใจในพระดำริ ซึ่งกองทุนกำลังใจในพระดำริได้จัดสรรเงินทุนพระราชทานจำนวน หนึ่งหมื่น บาท เพื่อเป็นทุนตั้งต้นในการประกอบอาชีพปัจจุบันมีรายได้เฉลี่ยเดือนละ สองหมื่น บาท เพียงพอต่อการเลี้ยงดูตนเองและครอบครัว ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และไม่คิดที่จะกระทำผิดซ้ำอีก